สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ อา ตอนนี้ก็จะนำทุกท่านมาพบกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมเป็นด้ามงาฝักงา เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ นาคบวกกับเงิน มีดเพิ่งมาเมื่อสักครู่ครับ ก็เลย การถ่ายอาจจะต้องใช้แสงแฟลชมือถือช่วยนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายลงให้ดูอีกรอบหนึ่งวันนี้มาดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ มีดเล่มนี้สวยงามมากนะครับ ความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่ เจ็ดนิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขาสี่นิ้วนะครับ เป็นมีดที่ ได้มาจากครอบครัวของคนจีนครับ เป็นคนจีนแถวทับกิจที่นครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย อ่า เล่มนี้นะครับก็ ใบมีด เฉพาะใบมีดเขาจะอยู่ที่สี่นิ้ว ด้ามฝักเจ็ดนิ้วเนาะ จัดเป็นมีดที่อยู่ในช่วง ยุค อ่า ยุค กลางๆค่อนไปยุคปลายนะครับ ฝีมือช่างก็จะเป็นช่างสอน ลายเสมาใบโพของช่างสอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ความสวยงาม ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับ ว่าชอบ ไหม ผมได้มาผมก็ปล่อยไปนะครับ เพราะว่า เขาคืออาชีพของผมเนาะ ผมก็คืออาชีพจำหน่ายวัตถุมงคล ส่วนเรื่องความสวยงามเนี่ยครับ ทุกท่านต้องตัดสินเองนะครับ วัตถุมงคล ไม่มีราคากลางนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ด้ามงาก็มีรอยแตกลายงาสวยงามนะครับ ราคาผม แล้วแต่เล่มไหนได้มาสูงก็จะปล่อยสูง เล่มไหนได้มาราคาเบาๆก็จะปล่อยเบาๆนะครับ วัตถุมงคล ไม่มีราคาตายตัวนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยเนาะ ส่วนเรื่องของพุทธคุณเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยุคกลางยุคต้น ด้ามไม้ฝักไม้หรือด้ามงาฝักงาก็เหมือนกันหมดเลยครับ อันนี้ผมเพิ่งลงน้ำมันจักรไปนะครับ แล้วก็ข้างเขาก็แน่นๆครับ มีด ไม่สั่นไม่โยกไม่คลอนไม่มีตำหนินะครับ ใครชอบสนใจก็ลอง ติดต่อพิจารณาดูได้นะครับ ลวดลายสวยงามครับ ขนาดพกพากำลังดีด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้องถ่ายให้ชมชัดๆอีกรอบหนึ่งเนาะ เพิ่งได้มาแล้วก็วันนี้แสงตะวันมันหมดแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามีดอยู่ใน สภาพที่สวยงามนะครับ เก่าแก่ดีด้วย แหมรัดฝักก็สวยเป็นแหมเงินนะครับ งาช่ำๆสีน้ำผึ้งเลย ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ลงอ่าถ่ายลงให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วพบกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ